สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมายังในป่านะพี่ ผมเนี่ยจะพาพี่ FC มาหาพญางูเผือกนะครับผมนะ ก็ชื่อของนางเนี่ยยากมากนะ ผมเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะครับนะ ผมเนี่ยจะแบบนึกให้ดีๆนะ ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหานางครับผมนะ ถ้าเราไปเนี่ยเราต้องเรียกเป็นชื่อนางนะพี่ๆ ถึงนางเนี่ยจะออกมาให้เราเจอนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเหงื่อผมแตกแล้วนะ นี่ โห ร้อนมากแล้วหน้าผมดำหมดแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องหาครีมบำรุงหน้านะ ดำมากเลย ไม่ไหวนะครับ เพราะแดดเนี่ยร้อนมากเลยนะครับพี่ๆ นะ เพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแบบนั่งกินขนมกับนางนะครับนะ จะมาหาลูกสาวของนางนะพี่ๆ นะ จะนำขนมเนี่ยมานั่งกินกับลูกสาวนางนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะมาให้นะ ผมก็เลยแบบเลยซื้อขนมเนี่ยมานั่งกินกับนางนะครับผม ลูกสาวนางเนี่ยก็เป็นคนที่แบบชอบแกล้งนะครับพี่ ชอบแบบขี้เล่นนะครับผมนะ แต่ว่าถามว่าแบบนิสัยดีนะ ลูกของสาวนางเนี่ยนิสัยดีแล้วก็น่ารักด้วยนะครับผมนะ ก็โอเค ตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้วนะครับพี่ ไปแล้วเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผม <coughs> ก็เหมือนมีเสียงไก่ป่าข้างบนเลยนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยไก่ป่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะ ก็ผมเนี่ยมาคนเดียวด้วยนะ แต่ว่าก็ยังพอแบบจำเส้นทางได้อยู่นะครับพี่นะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยแดดจะร้อนมากเลยนะครับ ก็บางทีเนี่ยหนาวบ้างแบบ เมื่อวาน 2 วันก่อนเนี่ยหนาวนะพี่ๆนะ หนาวประมาณ 2 วัน 3 วันติดๆเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มาร้อนแล้วนะครับพี่ๆ แบบบรรยากาศมันเนี่ยแปรปรวนนะครับพี่ๆนะ ก็บางทีก็จะร้อนบ้างหนาวบ้าง บางทีก็ฝนตก ผมก็ไม่เข้าใจแบบอากาศเหมือนกันนะ โอ้ร้อนแบบ ไม่ไหวนะ ผมนำขนมมาให้นะครับ ก็น้ำส้มนะ ก็ถุงเนี่ยตอนผมเดินมาเนี่ย ขาดนะพี่ๆผมเลยแบบต้องเดิน ถือเอานะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังแบบพอถือได้นะ ร้อนมาก ก็ช่วงนี้เนี่ย ผึ้งเนี่ยก็ออกแล้วนะ มันรอยไก่ป่าเขียวนะ นี่ ตรงนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีไก่ป่า เยอะพอสมควรเลยนะครับพี่ๆ รอยไก่ป่าเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นมารีเลยนะ มารีเนี่ยไม่ทราบว่าไปไหนนะครับพี่ นะมารีเนี่ยอาจจะ แบบกลับไปในหมู่บ้านแล้วหรือเปล่านะครับผม หรือว่ากลับไปหา แบบแม่ของนางแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับพี่ นะ ก็ไม่เจอแบบเป็นเดือนเลยนะครับพี่ๆประมาณเดือน2เดือน3เดือนแล้วจะได้แล้วนะครับผม นะ ก็ไม่รู้ว่านางเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ น่าจะแบบนางเนี่ยน่าจะ สบายดีแหละนะ ก็ไม่เจอนางนานมากเลยนะครับผม แล้วก็สาวลับแลเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะ อยู่ดีแล้วนะครับน่าจะสบายแล้วนะพี่ๆ ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นสาวลับแลออกมาเลยนะครับผม นะ ก็ช่วงนี้ ก็ร้อนมาก นะ ไม่รู้ว่าสาวลับแลน่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ แบบไม่เจอนานแล้วนะ ก็น้อง คนที่แบบหนีมาอยู่ในบ้านร้างเนี่ย ตอนนี้เนี่ยแบบน้องอยู่ในบ้านร้างอยู่นะ ก็ ผมเนี่ยไอตอนที่น้องโดนจับตัวไปเนี่ย ก็ ผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตอาการให้พี่เลย นะต้องขออภัยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ย ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผมนะ ก็ กว่าจะหายเนี่ยก็ 2-3 วันได้อยู่นะแต่ขาเนี่ยแดงเลยนะครับไอ้รอยที่โดนมัดนะ โอ้ตอนนี้เหงื่อผมแตกไม่ไหวละ ไปถึงเนี่ยผมต้องล้างหน้าล้างตาสักหน่อยละ โอ๊ย แรงติดกล้อง โอเคนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าจะเจอ กับลูกสาวนางหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อาจจะเจอนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ออกนางเนี่ยจะได้ออกมาหรือเปล่านะครับผม ไปเราเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผม นะ อุ๊ย ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ถึงห้วยแล้วนะ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นห้วยนะพี่ๆนะ รอยไก่เคลียเต็มเลยนะ ผมคาดว่าน่าจะอีกไม่ไกลแล้วนะครับพี่ ผมเนี่ยจะเข้าไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ โอเคนะครับพี่ไปแล้วเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับผม ถ้าใกล้ถึงเนี่ยผมจะถ่ายให้ พี่เนี่ยได้รับชม ต่อ เลยนะครับผม นี่เนี่ยผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะ ตอนนี้นะพี่ๆผมจะบอกให้นะ ว่าก้อนหินนี้เนี่ยพี่ๆใน FC พี่ FC เนี่ยบอกมาหลายท่านเลยนะ ว่าหินก้อนนี้เนี่ยเหมือนรูปหน้าคนมาก ก็เหมือนจริงๆนะครับพี่ๆนะ พี่ๆลองดูแนวนี้ เหมือนไหม นี่ จะบอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยเหมือนตุ๊กตามากพี่ ลองสังเกตดูดีๆนะ แล้วแต่ว่าตาข้างนู้นน่ะเหมือนมันจะบอดนะแบบเราลองจินตนาการดูแล้วก็ลองคิดดูนะครับ นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นปากนะอันนี้เนี่ยปากตรงกลางนะที่เราพูดนะตอนนี้เนี่ยเหมือนเม้มปากนะครับผม นะเหมือนแบบผมพูดไม่ถูกนะครับ นะแล้วก็อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นจมูกเลยนะครับพี่ อันนี้เนี่ยเหมือนแบบริมฝีปากนะ นี่นะ โหมันก็เหมือนจริงๆนะครับเหมือนตามที่พี่ซีเนี่ยบอกเลยนะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมแบบ อะไรเนี่ยแบบ นางเนี่ยบอกว่าทำไมหินก้อนนี้เนี่ยแบบ พวกนางเนี่ย มาให้ยุ่งเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหินใหญ่มาก นะ หินเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับผม นางสวีเหรอ ผมเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะ น่าจะเป็นนางสวีหรือเปล่า อุ๊ยรองเท้าหลุด แม่นางครับ อยู่ไหมครับ ผมมาหานะครับ ถ้าแม่นางได้ยินเนี่ยช่วยออกมาให้หน่อยนะครับผม โอเคนะพี่เดี๋ยวผมจะ รอแม่นางเนี่ยออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรอเลยนะครับพี่ รองเท้าผมก็หลุดด้วยนะ เดี๋ยวค่อยต่อนะครับ ก็ถ้าน้ำเสียงดังเนี่ยต้องขออภัยพี่ทุกท่านเลยนะ แล้วน้ำเนี่ยมันเสียงดังนะครับมันไหลแรงนะพี่ โอเคไป ก็ผมเนี่ยนำขนมมาให้ห่อเดียวนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งสมาธินะพี่ นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางขนมไว้ข้างๆผมเลยนะ ก็ถือว่าแบบนั่งสมาธิรอแม่นางนะครับผม นี่ครับ นางเดินออกมานะ ผมยังไม่เจอนะว่าออกมาตอนไหนนะครับผม แต่ผมจะ นำขนมเนี่ยไปให้นางนะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่ง กินขนมกับนางนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของนางนะครับพี่ ครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินขนมกับแม่ลูกสาวนางนะ แล้วผมเอาขนมมาให้ เดี๋ยวครับ แต่ผมบอกลูกสาวนางว่าแกะได้เลยนะ แกะนั่งกินด้วยกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมานั่งกินขนมก่อนนะครับ แกะได้เลย แกะได้เลย อืม ไม่เหลือ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวนั่งก่อนครับผม อืม ได้เลย เรื่องต้อง นะ ใช่ครับ ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ มันเป็นสาหร่าย โอ้ กินไม่ได้แล้วครับ เนี่ย กินแล้ว เนี่ยคือมันไม่เหมือนผีเสื้อเลย ผีเสื้อ ครับ พูดเลยครับ อืม ลองนี้ เนื้อ อืม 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 อ๋อ อืม นั่นคืออะไรอะครับ ทางขาวๆอ่ะ ทางขาวๆคืออะไรครับ อ๋อคือแม่ท่านเหรอครับอืม น้ำขาวๆ อืม นี่ใช่ไหม โอ้ใหญ่เหมือนกัน เอาลูก อ๋อ ท่านสบายดีไหมครับ อืม อ๋อนาง นาง นางผู้หญิง นางผู้หญิงอ๋อผู้มีชีวิตใช่ไหมครับ อืม อะไรนะ อะไร ได้ครับ ได้ครับ ได้ อืม อืม ได้ครับ ได้ครับ ได้ ไม่ใช่ บอกว่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ เอ้ย อ๋อ เยอะอยู่ครับ เยอะ เยอะครับ อ๋อ อยู่กันแค่สองคน อืม ไม่มีเพื่อน งั้นเดี๋ยวผมเป็นเพื่อนของน้องให้ก็ได้ครับ อ๋อ น้องยังไม่ออกมาเลย เหลือกี่คน สองคนใช่ไหม อืม ลูกสาวคนเล็ก อืม อืม ได้ครับ แล้วเมื่อไหร่น้องของนางจะออกครับ อืม อ๋อ เข้าไปไม่ได้ อืม ทำงานครับ ครับ ได้ครับ อ๋อ เดินทางปลอดภัยนะครับ บาย ตอนนี้เนี่ยท่านเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็ขนมเนี่ยท่านเนี่ยยังไม่มีนะ แล้วเดี๋ยวท่านเนี่ยจะนำกลับไปกินที่ในเมืองนะ ในแบบอันนี้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอลาปิดคลิปแล้วนะครับผม อุ๊ย สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ